บัดนี้ดูราชนชาวเจือ ผู้เป็นเครือวงวาน นับถือด้านพุทธศาสตร์มวลนักปราชญ์ใหญ่น้อย มาฟังข้อยสิกล่าวจา องค์สนชัยเจ้าฟ้ามหาราชสีพี พร้อมทั้งผุสดีนางอีกันหาชาลีน้อย นำเอาฝูงพลร้อยชาวเมืองออกจากเขต มาเชิญองค์พระเวทเจ้าผู้เนาบังอยู่ป่าไพร ข้ามภูผาป่าไม้คงใหญ่หลายสถาน ทั้งพ้นหานชาวเมืองได้เที่ยวไพรเรื่องรา เป็นเวลานานได้สามสิบวันเดือนหนึ่ง พอมาถึงพระเวทยังเรื่องรากะมวนใจ เจ้าสีพี่จังได้พร้อมพรำนำกัน ยกเอาขันอัญเชิญแล้วกล่าวจาคำเว้าว่า